มีความหวังมีพลังเต็มหัวใจ ไม่ว่าใครๆที่เข้ามาเพื่อหยุดฉัน ใส่ความฝันความตั้งใจและมุ่งมั่น เพื่อความหวังที่ยังไม่เต็มหัวใจ อยู่บนฟ้ามองลงมาแล้วหอบไป ไปไปไกลไปด้วยใจไวกว่าแสง ใส่กางเกงตัวชอบสีแดง ฉันจะบิน ฉันจะแซงด้วยความแรงของฉันตลอดไป ซุปเปอร์แมน
เฮ้ยฮึบ ฮึบปุ๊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 บ ฮึบ ปั๊บปั๊บปั๊บ